สวัสดีครับ ท่านนักฟังเรื่องหลอนทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระซิบหลอน ช่องเล่าเรื่องจริง เรื่องลี้ลับ และเรื่องสยองขวัญ ที่จะทำให้คุณขนลุกทุกครั้งที่กดฟัง คืนนี้ เราจะพาทุกท่านไปยังป่าลึกชายแดน เรื่องของภูผี ฝูงอีกา และเสียงโหยหวนแห่งชายแดน เรื่องเล่าที่ผสมระหว่างข่าวลือ กับความเชื่อ และประสบการณ์ที่ยากจะลืม เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เพราะหลังจากนี้ คุณจะไม่กล้าฟังคนเดียว คุณผู้ฟังครับ คุณเคยได้ยินเรื่องภูผีไหม เขตป่าลึกแนวชายแดนไทยเขมร ที่ปิดไม่ให้คนเข้า หลังเหตุปะทะใหญ่เมื่อเดือนที่ผ่านมา มีข่าวลือแพร่ไปทั่วหมู่บ้านชายแดนว่า กลิ่นเน่าเหม็นคลุ้งจนแม้สามชั้นเอาไม่อยู่ ฝูงอีกาหลายพันตัวบินวนอยู่เหนือยอดไม้ เหมือนมีบางสิ่งกำลังรอให้เราเข้าไปเจอ และกลางคืนบนยอดเขา มีเสียงเรียกบางอย่างดังลอดลงมา คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องของอาสาสมัครคนหนึ่ง ที่เข้าไปที่นั่นด้วยตัวเอง และย้อนกลับมาถ่ายทอดให้เราฟัง
หมู่บ้านชายแดนบ้านช่องเขา ตั้งอยู่ติดแนวป่าลึกของเทือกเขาภูผี ถนนลูกรังแคบๆ ตัดผ่านหมู่บ้าน สองข้างทางมีแต่หญ้ารกสูง บ้านไม้ยกพื้นสูงเรียงเป็นแถว หลังคาสังกะสีขึ้นสนิมเป็นปื้นๆ กลิ่นควันไฟจากเตาถ่านลอยคลุ้งในอากาศ ปนกับกลิ่นดินเปียก และกลิ่นเลือดจางๆ กลางวันหมู่บ้านนี้ดูเหมือนธรรมดา มีเด็กเล่นอยู่ตามลานดิน มีคนแก่เฝ้าหน้าบ้าน แต่พอใกล้ค่ำทุกบ้านจะปิดประตูแน่น ไม่มีเสียงหัวเราะเด็ก ไม่มีเสียงทีวี มีเพียงเสียงลมจากป่าที่พัดมาเป็นช่วงๆ คนในหมู่บ้านพูดกันเบาๆ ไม่กล้าสบตาคนแปลกหน้า หลายบ้านติดยันและผ้าสามสีที่เสา บางบ้านปักดาบไม้หน้าบ้านเหมือนกันผี ทุกบ้านมีธูปเทียนปักอยู่หน้าประตู เหมือนรอไหว้บางสิ่งที่มองไม่เห็น ผู้เฒ่าเล่าว่า ตั้งแต่เหตุปะทะใหญ่เมื่อเดือนก่อน กลิ่นคาวเลือดโชยออกมาจากป่าแทบทุกคืน ลมจะพัดเอากลิ่นนั้นมาติดที่ผิวจนเหม็นไปทั้งวัน แม้สามชั้นเอาไม่อยู่ และบางคืนจะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้า เสียงฝีเท้าลากบนใบไม้แห้งตามซอยแคบๆในหมู่บ้าน แม้ทุกบ้านจะปิดประตูแน่น เสียงนั้นก็ยังเดินวนอยู่รอบบ้าน ในโบสถ์ร้างข้างหมู่บ้าน มีรูปทหารในกรอบไม้แตกๆแขวนอยู่ ดวงตาในรูปเหมือนจ้องตามทุกก้าวที่เดิน ทุกครั้งที่ลมพัด ผนังโบสถ์จะครางเสียงต่ำๆเหมือนใครพึมพำสวด บางคืนมีเทียนลึกลับจุดขึ้นเองกลางโบสถ์ มีเสียงผู้ชายสวดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เด็กในหมู่บ้านบางคนบอกว่า เห็นพี่ทหารในชุดเลอะโคลนเดินเข้ามาหาพวกเขาตอนค่ำ ผิวซีดเหมือนคนจมน้ำ ตาแดงก่ำ แต่พอหันไปอีกทีก็ไม่เห็นแล้ว บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองจากชายป่า เหมือนเสียงญาติที่ตายไปแล้ว ลุงเพียรผู้เป็นคนนำทาง เล่าว่าเคยทำหน้าที่ขนเสบียงให้ทหารในป่า เขาบอกว่าภูผีไม่ใช่แค่ภูเขา แต่เป็นสนามวิญญาณที่ยังเปิดอยู่ทุกคืน ที่นั่นมีคนตายที่ไม่มีใครเก็บ เขาจะเดินวนอยู่ตรงนั้น และรอคนใหม่เดินเข้าไป กลางดึกบนยอดเขา เสียงโหยหวนลากยาวเหมือนคนถูกทรมาน เสียงนั้นดังขึ้นทุกคืนเมื่อหมอกลง บางคนบอกว่าได้ยินเสียงเรียกชื่อพวกเขาจากในป่า เสียงนั้นจะลากยาวแล้วขาดหายเหมือนหายใจไม่ออก บางคนได้ยินเสียงหัวเราะเด็กปนอยู่กับเสียงร้อง และเสียงปีกอีกากระพือไปมาเหนือยอดไม้ ผู้เฒ่าเตือนนนท์กับเจนว่า อย่าเดินเข้าป่าตอนหมอกลง อย่าตอบเสียงเรียกที่ไม่เห็นตัว อย่ามองตาอีกาที่บินวนเหนือหัว เพราะนั่นไม่ใช่นก แต่วิญญาณที่คอยล่าเหยื่อ นนท์กับเจนมองหน้ากัน ลมจากป่าพัดแรงขึ้น เหมือนเสียงใครกระซิบอยู่ในลม มา มาให้เราเห็น เสียงนั้นเบา แต่ลากยาว เหมือนมันอยู่ข้างหลัง เช้าวันต่อมา หมอกหนาแน่นปกคลุมแนวป่าภูผี ลุงเพียรนำทาง นนท์และเจน ทั้งสามเตรียมไฟฉาย น้ำดื่ม และตะกรุดจากผู้เฒ่า เสียงอีกากรีดร้องอยู่บนยอดไม้แต่เช้า เหมือนมันรู้ว่ามีคนจะเดินเข้าไปในอาณาเขตของมัน
ทางเดินเป็นดินแดง ลื่นจากฝนเมื่อคืน ต้นไม้ใหญ่เรียงตัวหนาทึบ เถาวัลย์พันกันเป็นระโยงระยาง แสงแดดแทบส่องไม่ถึงพื้น อากาศเย็นจัดจนหายใจเป็นไอ กลิ่นแปลกๆลอยมาเป็นระยะ เหมือนกลิ่นเหล็กสนิมผสมเลือด บางช่วงเป็นกลิ่นเนื้อเน่า แต่ไม่มีซากอะไรให้เห็น ลุงเพียรเดินไปพลางพึมพำบทสวดโบราณ มือเขากำตะกรุดแน่น สายตากวาดมองรอบๆตลอดเวลา นนท์เริ่มรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามด้านหลัง เสียงใบไม้แห้งถูกเหยียบดังกรอบแกรบ แต่หันกลับไปก็ไม่มีใคร เจนหยุดกระทันหัน เธอบอกว่าได้ยินเสียงเรียกชื่อของตัวเองจากในพุ่มไม้ เสียงนั้นเบาแต่ชัด เหมือนเสียงพ่อของเธอที่เสียไปแล้ว ทันใดนั้น เสียงปีกอีกากระพือดังขึ้นจากยอดไม้ด้านบน ฝูงอีกานับร้อยบินวนลงต่ำ เงาปีกมันทอดคลุมทั้งป่า เหมือนเงามืดกำลังกลืนพวกเขา เสียงกรีดร้องก้องมาจากยอดเขา ลากยาว โหยหวน เหมือนเสียงคนถูกทรมานในสนามรบ ลมเย็นจัดพัดสวนเข้ามา ทำให้ทั้งสามต้องกอดแขนตัวเองแน่น พวกเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ เส้นทางเริ่มเล็กลงจนแทบเป็นทางสัตว์ มีเศษผ้าสีซีดๆผูกตามกิ่งไม้เป็นระยะ บางผืนมีคราบเลือดแห้งติดอยู่ เจนสะดุดกับสิ่งหนึ่ง เมื่อก้มลงดูพบว่าเป็นหมวกเหล็กเก่าบุบเบี้ยว มีรอยกระสุนและคราบสนิม ข้างๆมีรองเท้าทหารขาดขาดคู่หนึ่ง แต่มันเย็นเหมือนแช่ในน้ำแข็ง กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นทุกย่างก้าว นนท์เริ่มคลื่นไส้ มือสั่นจนถือไฟฉายแทบไม่อยู่ เงาทะมึนปรากฏในหมอกด้านหน้า เหมือนทหารหลายสิบคนยืนเรียงแถว แต่พอกระพริบตา เงานั้นหายไป ลุงเพียรหยุดเดินแล้วหันมามองทั้งสอง อย่าตอบเสียงเรียก อย่าหันตามเงา เสียงเขาแผ่วเหมือนจะหายไปกับลม หมอกเริ่มหนาจนมองไม่เห็นเท้าตัวเอง ต้นไม้กลายเป็นเงาดำสูงตระหง่าน เสียงกระซิบดังขึ้นรอบทิศ เหมือนคนหลายคนพูดพร้อมกัน บางคำเป็นภาษาที่ไม่รู้จัก บางคำเป็นเสียงแม่ของนนท์เรียกชื่อเขา เจนเริ่มร้องไห้เบาๆ บอกว่ามือของใครบางคนแตะไหล่เธอจากด้านหลัง แต่พอหันกลับไปก็ไม่มีใคร มีเพียงรอยนิ้วคล้ำๆอยู่บนเสื้อ ทันใดนั้น เสียงระเบิดเก่าๆดังขึ้นในป่าเหมือนย้อนเวลา พื้นสั่นสะเทือนเบาๆ เสียงร้องโหยหวนดังประสานกันเป็นวงกว้าง ฝูงอีกาบินขึ้นพร้อมกันจนฟ้าดำ ทั้งสามคนก้าวถอยหลังพร้อมกัน ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือมาบีบคอ ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนสนามรบในอดีต ซากวิญญาณหลายสิบกำลังเดินสวนไปมา นนท์กระซิบกับเจนว่า เรากำลังอยู่ในที่ของเขา เจนตัวสั่น น้ำตาไหลไม่หยุด ลุงเพียรยกผ้ายันขึ้นเหนือหัว แล้วสวดเสียงดังขึ้นกว่าเดิม แต่เสียงในป่าก็ยิ่งดังตอบกลับมา เหมือนคนหลายร้อยคนโวยวายพร้อมกัน พวกเขารู้แล้วว่า ตอนนี้ไม่ใช่แค่ป่าที่พวกเขาเดินเข้ามา แต่เป็นประตูระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย
หมอกหนาทึบจนกลืนร่างทั้งสามไว้ แสงไฟฉายกลายเป็นเพียงเส้นแสงบางๆ เสียงกระซิบที่เคยแผ่วเริ่มดังชัดเป็นถ้อยคำ เหมือนเสียงคนหลายร้อยพูดพร้อมกันในหู บางเสียงร้องไห้ บางเสียงหัวเราะ บางเสียงขู่ ลุงเพียรเดินนำหน้า แต่เริ่มช้าลง เท้าของเขาสั่นเหมือนยืนบนพื้นน้ำ เขาหยุดกระทันหัน และหันมาบอก อย่าก้าวต่อ เสียงนั้นสั่นจนแทบไม่ได้ยิน ทันใดนั้น สายหมอกเบื้องหน้าคลี่ออกเป็นลานโล่งเล็กๆ กลางลานนั้นมีกองซาก คล้ายเสื้อผ้าทหาร หมวกเหล็กเก่า หมวกสนาม รองเท้าขาดขาด ปืนสนิมเก่าๆพาดบนกองผ้า และเหนือกองนั้นมีกาเกาะอยู่นับร้อย ตาแดงก่ำสะท้อนแสงไฟฉาย เหมือนจุดไฟนับร้อยดวง กลิ่นคาวเลือดแรงจนนนต้องเอามือปิดจมูก กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นเน่าเพียงอย่างเดียว แต่มีกลิ่นควันปืน กลิ่นดินปนเลือด เหมือนสนามรบเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาที เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนเสียงวิญญาณหลายสิบถูกปลุกขึ้น เสียงนั้นสูงต่ำสลับกัน เหมือนคลื่นโหมกระหน่ำ ทำให้เจนต้องยกมือปิดหู น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ฝูงอีกาเริ่มบินเป็นวงกลมเหนือหัว เสียงปีกมันดังประสานกับเสียงโหยหวนจากยอดเขา เงาปีกทอดคลุมลานจนมืดสนิท เหมือนผืนฟ้ากำลังจะพังลงมา
นนท์เห็นเงาทหารเดินออกมาจากหมอก ทีละคน ทีละคน ชุดเปื้อนโคลน เปื้อนเลือด ดวงตาเว้าว่าง แต่ปากเคลื่อนไหวเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง เสียงนั้นลอดเข้ามาในหัว กลับไป กลับไป เจนเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กในชุดทหารเก่าๆ ยืนอยู่ตรงขอบลาน ผมยาวปลกหน้า มือถือธงขาดขาด เธอเงยหน้าช้าๆ และพูดชื่อของเจนด้วยเสียงแตกพร่า เสียงนั้นทำให้เจนแทบทรุดลงกับพื้น ลุงเพียรยกตะกรุดขึ้นเหนือหัวและสวด แต่เสียงในป่ายิ่งดังตอบกลับมา เหมือนคนหลายร้อยคนโวยวายพร้อมกัน ใบไม้รอบๆขยับเอง ทั้งที่ไม่มีลม เศษผ้าสีซีดๆที่ผูกตามกิ่งไม้ โบกไหวแรงขึ้นเหมือนมีคนจับเขย่า อยู่ดีๆ พื้นดินตรงกลางลานเริ่มแยกออกเป็นรอยแคบๆ ควันสีเทาๆพุ่งขึ้นมาจากรอยแยกนั้น กลิ่นเหม็นลอยออกมาแรงกว่าเดิม เสียงคล้ายระเบิดเก่าดังอยู่ใต้พื้นดิน แล้วตามด้วยเสียงครางเหมือนคนถูกทับอยู่ข้างใต้ นนท์รู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบจากข้อเท้าเขาไว้ เขามองลงไปเห็นมือสีเทาๆ โผล่ขึ้นมาจากดิน เล็บยาวและแหลมจิกเข้าในขากางเกง เขากรีดร้อง แล้วพยายามถอยแต่ขยับไม่ได้ เจนรีบเข้าไปดึงนนท์แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นจัดเป่าใส่หู เสียงกระซิบว่า อยู่กับเรา แล้วเสียงหัวเราะเด็กดังใกล้ๆคอของเธอ ฝูงอีกาแหวกกลางออกเหมือนเปิดทาง และจากช่องว่างนั้น เงาทหารสูงใหญ่ก้าวออกมา เขามีบาดแผลใหญ่กลางอก ตายังลืมค้าง แต่สีหน้าดุดัน เหมือนผู้คุมสนามรบ เขาชี้นิ้วมาที่ทั้งสามคน แล้วพูดคำเดียว เลือด เสียงนั้นดังสะเทือนทั้งป่า จนหมอกสั่นสะท้อนกลับมาเหมือนคลื่น ทันใดนั้น หมอกทั้งหมดในลานม้วนตัวเหมือนพายุ หมุนรอบกองซากและฝูงอีกา กลายเป็นรูปเงาคนหลายสิบคนกำลังเดินวนเป็นวง พึมพำคำที่ไม่มีใครเข้าใจ ลุงเพียรตะโกน ปิดตา นนท์กับเจนรีบหลับตา เสียงกรีดร้องดังจนหูอื้อ กลิ่นคาวเลือดแรงจนแทบหายใจไม่ออก เหมือนป่ากำลังจะกลืนพวกเขาลงไปทั้งเป็น เสียงกรีดร้องรอบตัว เริ่มเบาลงกลายเป็นเสียงครางลึก แต่กลับรู้สึกกดดันจนอกแทบระเบิด หมอกยังหนาทึก กลิ่นคาวเลือดยังแรงไม่เปลี่ยน นนท์กับเจนตัวสั่น เหงื่อท่วมทั้งตัว มือเย็นจนเหมือนเลือดหยุดไหล ลุงเพียรยืนหลับตานิ่งอยู่กลางลาน เขากำตะกรุดในมือแน่น ริมฝีปากพึมพำบทสวดโบราณที่ไม่มีใครเคยได้ยิน เสียงนั้นต่ำ สั่น แต่มีพลัง เจนถามเสียงสั่น เราจะออกไปยังไง ลุงเพียรเปิดตาช้าๆแล้วตอบ ต้องเปิดประตูวิญญาณ แต่ถ้าทำไม่ถูก เราจะไม่กลับออกมาอีกเลย เขาสั่งให้ทั้งสองนั่งลงบนพื้นดินที่เย็นเฉียบ จุดธูป12 ดอก ปักเป็นวงรอบตัวพวกเขา ฝังเศษผ้าสีซีดๆลงในดินเป็นสี่ทิศ แล้วเขียนอักษรโบราณด้วยผงถ่านและเลือดสัตว์ที่เตรียมมา ลมเย็นจัดพัดวนในวงกลม ธูปทุกดอกสั่นไหว แต่ไฟไม่ดับ ฝูงอีกาที่บินวนอยู่เหนือหัว เริ่มร้องประสานเป็นเสียงเดียว เสียงนั้นยาวต่ำเหมือนท่องบทสวดจากใต้ดิน ลุงเพียรเอาน้ำมนต์ผสมดินป่าในขวดเล็กๆ เขาเอาน้ำมนต์นั้นป้ายหน้าผากของนนท์และเจน ทั้งสองรู้สึกเหมือนมีเข็มนับพันจิ้มผิว และภาพหลอนทะลักเข้ามาในหัว เห็นสนามรบเต็มไปด้วยไฟและคนตาย ทันใดนั้น เสียงกระซิบรอบๆ เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหลมๆ มือเย็นเฉียบหลายมือโผล่จากพื้นมาจับขาของทั้งสอง เจนกรีดร้อง นนท์พยายามดึงมือออก แต่ยิ่งดิ้น มือพวกนั้นยิ่งจิกแน่น ลุงเพียรตะโกน หลับตา หายใจลึก นึกถึงบ้าน เขาใช้ตะกรุดเคาะพื้นดิน3 ครั้ง เสียงดังก้องเหมือนค้อนเคาะประตูเหล็ก หมอกเริ่มหมุนเป็นวงล้อมรอบพวกเขา ธูปทุกดอกจู่ๆลุกเป็นไฟแรงขึ้น เปลวไฟสูงเป็นฟุต ลุกขึ้นพร้อมกัน ฝูงอีกากรีดร้องเสียงแหลมจนฟ้าแตก และหมอกกลางวงแยกออก กลายเป็นช่องว่างมืดดำ เหมือนอุโมงค์ไปที่ไหนสักแห่ง ลุงเพียรสวดเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงเขากลายเป็นทำนองยาวลากเหมือนสวดศพ เขาบอกให้ทั้งสองเดินตามเขาเข้าไปในช่องหมอกดำ แต่ห้ามหันกลับไปมองข้างหลังเด็ดขาด นนท์ลังเล หันไปเห็นเงาทหารยืนเรียงเป็นแถวรอบวง พวกเขาชูมือเหมือนขอความช่วยเหลือ แต่ปากยิ้มกว้างจนเกินมนุษย์ เสียงหัวเราะเด็กๆ ปนกับเสียงสวดโบราณดังรอบตัว เจนจับแขนนนท์แน่นและพูด ไปเถอะ ทั้งสองก้าวตามลุงเพียรเข้าไปในช่องหมอกดำ รู้สึกเหมือนเดินลงบันไดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกก้าวเป็นเหมือนเดินในน้ำเย็นเฉียบ เสียงร้องโหยหวนค่อยๆห่างออกไป แต่ยังได้ยินในหัว ในช่องหมอก เงามืดหลายเงาโผล่มาใกล้จนแทบแตะตัวได้ บางเงากระซิบชื่อพวกเขา บางเงาหัวเราะ บางเงาร้องไห้ มือเย็นๆพยายามดึงเสื้อ แต่พอสัมผัสกลับผ่านไปเหมือนไม่มีตัวตน ลุงเพียรตะโกน อีกแค่ไม่กี่ก้าว เสียงเขาสะท้อนกลับมาหลายทิศเหมือนมีคนพูดพร้อมกัน ธูปที่ปักบนพื้นเริ่มแตกเสียงดังปริๆเหมือนไม้หัก ช่องหมอกข้างหน้ากลายเป็นแสงสีขาวสว่างขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสามก้าวพ้นช่องหมอกออกมา หายใจหอบเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำลึก รอบตัวกลับเป็นป่าที่คุ้นเคย แต่ฟ้าเริ่มสาง เสียงนกป่าธรรมดาธรรมดากลับมาแทนเสียงอีกา กลิ่นคาวเลือดค่อยๆจางไปเหลือแต่กลิ่นดินเปียก นนท์กับเจนมองหน้ากัน น้ำตาเต็มตา ทั้งคู่ยังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในหัว กลับมา กลับมา ลุงเพียรนั่งลงกับพื้นหอบแรงๆ มือเขายังสั่น ตะกรุดตกจากมือแตกเป็นสองท่อน
ทั้งสามก้าวพ้นช่องหมอกออกมา หอบหายใจแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีตาย แสงอาทิตย์แรกของเช้าแทรกผ่านยอดไม้ แต่สีของแสงดูหม่นกว่าปกติ เหมือนโลกนี้ยังไม่กลับเป็นโลกเดิม รอบตัวกลับเป็นป่าที่คุ้นเคย แต่เงียบเกินไป ไม่มีเสียงนกป่าธรรมดา ไม่มีเสียงแมลง มีเพียงเสียงลมแผ่วๆ ที่คล้ายเสียงกระซิบ ลุงเพียรนั่งทรุดลงกับพื้น หอบแรงๆ มือยังสั่น ตะกรุดที่เคยอยู่ในมือ แตกเป็นสองท่อน ดวงตาเขาเหมือนเห็นบางอย่างเกินจะรับไหว นนท์กับเจนมองหน้ากัน น้ำตาเต็มตา ทั้งคู่ยังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในหัว ว่า กลับมา กลับมา เสียงนั้นลากยาวเหมือนอยู่ไกลหลายร้อยเมตร แต่กลับดังอยู่ข้างหู เมื่อพวกเขากลับถึงหมู่บ้าน ผู้คนมองพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนมองเห็นแต่ไม่เห็น บางคนยกมือไหว้ให้ แล้วถอยหลังอย่างหวาดกลัว เด็กๆวิ่งหนีไปซ่อนหลังบ้านทันทีที่เห็นหน้า เจนสังเกตว่า ร่างเธอมีเงาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเงา เดินขนานกับเธอแต่ไม่ขยับปาก ตาของเงานั้นจ้องมองแต่ภูผี เธอหันกลับไปก็ไม่มีเงานั้น แต่พอก้าวเดิน มันก็กลับมาอีก นนท์ส่องกระจกในบ้านลุงเพียร ภาพในกระจกเป็นเขา แต่ดวงตาเป็นสีดำสนิท และเห็นแววตาทหารหลายสิบคนซ้อนอยู่ข้างใน เสียงกระซิบว่า เรามาแล้ว ลอยออกจากกระจก ลุงเพียรไม่พูดอะไร เขาเดินออกไปจากบ้านหายไปทางป่า ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยตั้งแต่นั้น คนในหมู่บ้านเล่าว่า เห็นเงาลุงเพียรเดินในป่าทุกคืน แต่ไม่เคยเดินกลับออกมา วันต่อมา ทั้งสองพยายามเล่าทุกอย่างให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะคนในหมู่บ้านบอกว่า เขาตายไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน เหลือแต่ร่างที่ถูกนำออกมาจากป่า ไม่มีเงา ไม่มีแม้แต่ลมหายใจ เสียงโหยหวนจากยอดภูผียังคงดังทุกคืน บางคืน คนได้ยินเสียงผู้ชายกับผู้หญิงคุยกันอยู่ในป่า เสียงนั้นเหมือนนนท์กับเจนกำลังเล่าเรื่องที่พวกเขาพบ แต่ไม่มีใครเห็นตัวจริงอีกเลย
คืนนี้ ก่อนที่คุณจะปิดคลิปนี้ ลองเงี่ยหูฟังเสียงลมรอดตัวคุณ บางทีเสียงนั้น อาจไม่ได้มาจากลำโพง แต่เป็นเสียงเพรียกจากชายแดน ที่ตามคุณมาจนถึงบ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องกระซิบหลอนด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ช่องกระซิบหลอนฟังว่า คุณเคยเจอเรื่องหลอนๆแบบนี้บ้างไหม แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าหลอนครั้งหน้า คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ